คุณฟังครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในอาหารสมอง 6 โมงเย็นกับ The BookTeller ครับ ช่วงเวลาที่นำเสนอสาระความรู้ดีๆ จากการพัฒนาตนเอง เรื่องราวแรงบันดาลใจต่างๆ จากบทความดีๆ หรือว่าหนังสือน่าอ่านมาสรุปมาเล่าให้กันฟังเป็นประจำครับ ในวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ ผมเลยอยากจะนำเรื่องราวความรักดีๆ มาเล่าให้กันฟัง ซึ่งยังเป็นเรื่องราวที่สามารถมอบกำลังใจในการใช้ชีวิตให้กับเราได้ครับ เรื่องราวความรักนี้นะครับเป็นเรื่องที่อาจจะต้องบอกว่าน่าเศร้า แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเหมือนกัน เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มากความสามารถที่ชื่อว่า Turia Pitt ครับ เธอเป็นหญิงสาวชาวออสเตรเลียเกิดในปี 1987 ต้องบอกว่าเธอเป็นหญิงที่สวยแกร่งและมีอาชีพเป็นวิศวกรนิสัยดีมีแต่คนชื่นชม เธอยังชอบความท้าทายในกีฬา outdoor ด้วยครับ โดยเฉพาะการวิ่ง เธอชอบวิ่งเป็นชีวิตจิตใจ เธอเป็นนักกีฬาวิ่งระยะไกล และความใฝ่ฝันของเธอครับ คือการเป็นนักไตรกีฬา ซึ่งการที่เธอได้ทำกิจกรรมแบบนี้ครับ เธอสนุกทุกครั้งที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ นอกจากเรื่องการงานและการใช้ชีวิตแล้วนะครับ Turia เธอยังมีคนที่รักเธอมากๆ เขาคนนี้ชื่อไมเคิลฮอสกิน ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่มัธยมปลายเลยครับ ทั้งคู่ต่างเป็นเพื่อนคนรักและที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน ชีวิตที่ดีของเธอเรียกว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่เธอปรารถนาไว้เลยทีเดียวครับคุณฟังครับ แต่เรื่องราวที่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปอย่างสิ้นเชิง เกิดขึ้นเมื่อปี 2011 ตอนนั้นเธออายุประมาณ 24 ปี เธอได้เข้าร่วมงานแข่งวิ่งอัลตรามาราธอนครับ ที่มีระยะทางกว่า 100 กิโลเมตร จัดขึ้นณรัฐเวสเทิร์นในประเทศออสเตรเลียบ้านเกิดของเธอ เส้นทางการวิ่งครั้งนี้ครับ เธอต้องวิ่งผ่านหุบเขาที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ เรียกได้ว่าบรรยากาศข้างทางนั้นช่างผ่อนคลายดีงามมากๆเลยครับ ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสวยงามแบบนี้ครับคุณฟังครับ ใครจะคิดล่ะครับว่าอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นได้ ไฟป่าครับคุณฟังครับ ไฟป่าที่มีขนาดใหญ่มากๆกำลังคลุกรุ่นเผาไหม้ลุกลามมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงมากๆ เหตุเป็นเพราะว่าสายลมที่พัดมาอย่างรุนแรงครับ จึงทำให้ไฟนั้นลุกลามเร็วมากๆ ด้วยความรุนแรงของไฟป่า สาธารณภัยที่เกินจากควบคุมครับ Turia Pitt ที่กำลังแข่งวิ่งอยู่ในเส้นทางนี้ กลายเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายของไฟป่าครั้งใหญ่นี้ ทุกคนที่รู้ว่า Turia ลงแข่งขันอัลตร้ามาราธอนครั้งนี้ครับ ต่างช็อกที่ได้ยินข่าวไฟป่าครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น และสวดภาวนาครับ ขอให้เธอนั้นรอดปลอดภัย Turia Pitt ใช้เวลาในการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานถึง 2 ปีเต็มครับ เปลวไฟได้เผาไหม้ทำลายทุกส่วนในร่างกายของเธอมากถึง 65% เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดมากกว่า 200 ครั้งครับ จนหมอต้องกล่าวพูดความจริงกับแฟนหนุ่มของเธอว่า เธอนั้นอาจจะไม่รอดชีวิต แต่แฟนหนุ่มของเธอครับ มีศรัทธาครับว่า เธอจะต้องรอด เธอจะต้องปลอดภัย เขาได้กล่าวคำสัญญากับตัวของเขาเองว่า ถ้าเธอปลอดภัย ผมจะแต่งงานกับเธอ หลังการผ่าตัดครับ Turia Pitt เธอเหลือนิ้วมือเพียงแค่ 4 นิ้วเท่านั้นที่มือข้างซ้าย ส่วนมือขวาครับ เธอต้องสูญเสียนิ้วไปทั้งหมด เธอต้องสูญเสียรูปลักษณ์ที่สวยงาม รวมทั้งอาชีพวิศวกรที่เป็นการงานที่มั่นคง จากคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คนที่สวยเก่งในทุกๆด้าน คนที่ชอบการวิ่งเป็นชีวิตจิตใจ คนที่มีการงานมั่นคง ในสภาพนี้ เธอจะทำอะไรต่อไปได้ แม้ว่าเรื่องราวเลวร้ายครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอนั้นครับทำให้เธอสูญเสียมากมายจนแสนสาหัส แต่สิ่งหนึ่งครับ สิ่งหนึ่งที่เธอไม่ได้เสียมันไป นั่นคือความรักของเธอ เหตุการณ์ร้ายแรงครั้งนี้ทำให้เธอได้รู้ว่า เธอโชคดีแค่ไหน ที่มีคู่แท้ คนรักที่รักเธออย่างสุดหัวใจ ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรก็ตาม ไมเคิลแฟนหนุ่มของเธอครับ คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ คอยดูแลเธอ take care เธอทุกอย่าง ในแต่ละวันเขาจะคอยเป็นคนที่เสริมกำลังใจของเธอ ให้เธอสามารถก้าวผ่านไปในแต่ละวันได้ เขาคนนี้ครับได้ลาออกจากการเป็นตำรวจ ลาออกเพื่อมาดูแลแฟนสาวของเขา เพราะเขาเชื่อว่าในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของ Turia Pitt สิ่งที่เธอต้องการคือ ความรักและกำลังใจที่ดีจากเขา Turia Pitt เธอได้ให้สัมภาษณ์ครับกับนิตยสารฉบับหนึ่งเอาไว้ว่า สิ่งที่ทำให้เรานั้นผ่านพ้นเรื่องราวที่โหดร้ายในชีวิตมาได้ คือความแข็งแกร่งที่เราต่างสร้างขึ้นภายในจิตใจให้กันและกัน ในแต่ละวันมีบททดสอบเกิดขึ้นมากมาย แต่ในแต่ละวันเราก็สามารถผ่านพ้นมันไปด้วยกันได้ ชีวิตฉันเหมือนต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ฉันต้องหัดเดินใหม่ หัดพูด หัดทำอะไรต่อมีอะไรในสภาพร่างกายแบบนี้ มันยากมากๆที่จะทำมัน ฉันคิดว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ไมเคิลเป็นส่วนสำคัญที่สำคัญที่สุดของฉัน ให้ฉันสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ และคุณฟังครับ แฟนหนุ่มของเธอได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมไม่อยากให้ Turia หมกมุ่นกับการสงสารตัวเอง เมื่อชีวิตเราเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ และแน่นอนว่าผมจะคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ไม่ว่ายังไง เราจะผ่านมันไปด้วยกัน หลังจาก Turia Pitt ได้ผ่านช่วงเวลาอันโหดร้ายมาได้ครับ เธอตัดสินใจใช้ประสบการณ์อันเลวร้ายนี้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น Turia Pitt กลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจเป็นทูตสัมพันธยไมตรีที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายที่พิการของเธอ แต่หัวใจยังแข็งแกร่ง เธอพร้อมทำงานเพื่อสังคม โดยไม่มีร่างกายมาเป็นอุปสรรคขวางกัน เธอได้กล่าวเอาไว้อีกว่ารูปโฉมที่ใครต่อใครมองว่าน่ารังเกียจ ความพิการที่คนอื่นมองว่าน่าสมเพช ฉันภูมิใจและดีใจที่วันนี้มีคนเห็นคุณค่าในตัวฉัน มองเรื่องราวชีวิตของฉันเป็นแรงบันดาลใจ และทำให้ฉันลุกขึ้นสู้อีกครั้ง และทั้งนี้ครับคุณฟังครับ Turia Pitt เธอได้ให้ข้อคิดในการต่อสู้กับช่วงเวลาที่เลวร้ายในชีวิตของเธอเอาไว้แบบนี้ครับว่า ฉันคิดว่าหากฉันเอาแต่ครุ่นคิดว่าอนาคตของฉันจะเป็นอย่างไรต่อไป ฉันจะใช้ชีวิตได้ไหม จะเป็นเหมือนเดิมได้ไหม หรือฉันจะสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ได้ยังไง หรือทำไมชีวิตฉันช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย หากในทุกๆวันฉันมัวแต่มานั่งหมกมุ่นและคิดอยู่แบบนั้น ความซึมเศร้าคงกัดกินฉันจนจมลง ฉันรู้ว่าการคิดแบบนั้นมันจะทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ เป็นทุกข์ และมันไม่ได้ช่วยอะไรในการฟื้นตัวของฉันให้ดีขึ้นเลย แม้ร่างกายของฉันจะมอดไหม้ แต่ตอนนี้ใจของฉันขอสู้ต่อไป และคุณฟังครับ เธอยังอธิบายเสริมครับว่า ฉันคิดว่าคนที่เลือกมองชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุข โดยส่วนใหญ่มักมีชีวิตชีวาในทุกๆด้าน ไม่ว่าเรื่องการงานความรักหรือการใช้ชีวิต พวกเขามีความกระตือรือร้นมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และมีความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นนี้กับเธอครับคุณฟังครับ มันทำให้เธอได้เรียนรู้ที่จะรักชีวิตของเธอมากขึ้น และตั้งใจใช้มันอย่างมีความหมายและมีคุณค่า เธอค่อยๆพัฒนาจิตใจและร่างกายของเธอให้กลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งครับ และในที่สุดครับ Turia Pitt ก็ได้ลงแข่งขันไตรกีฬาในปี 2016 เป็นการชิงแชมป์โลกที่ฮาวาย ครั้งนี้เธอต้องว่ายน้ำประมาณ 4 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 180 กิโลเมตร และวิ่งอีก 42 กิโลเมตรครับ รวมแล้วใช้เวลา 14 ชั่วโมง 37 นาที 30 วินาที เธอเป็นหนึ่งในกว่า 2,300 ชีวิตครับ ที่เดินทางมาทำการแข่งขันสุดโหดครั้งนี้ เธอบอกว่าจิตใจที่เราคิดกับตัวเองนั้นสำคัญมากๆครับ เพราะเราคิดอย่างไรกับตัวเอง เราจะเป็นในแบบนั้น ความคิดและจิตใจของเรานั่นแหละ ที่จะคอยพาเราไปในวันข้างหน้า เมื่อผ่านเรื่องราวอันแสนสาหัสมาได้ครับ ไมเคิล ฮอสกินคนรักของเธอได้ตัดสินใจขอเธอแต่งงานในวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2015 ปัจจุบันทั้งคู่ครองรักกันและมีลูกด้วยกัน 2 คนครับ เธอกล่าวว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ของเธอสอนให้เธอรู้สึกขอบคุณ โดยเฉพาะขอบคุณผู้คนที่อยู่เคียงข้างเธอ และให้เวลากับความสัมพันธ์เหล่านั้น โดยเฉพาะไมเคิลที่เธอรู้และมั่นใจว่าชายคนนี้จะไม่ทอดทิ้งเธอไปไหน เมื่อสิ่งต่างๆพังทลายลงครับ ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด นี่เป็นเรื่องราวของผู้หญิงหัวใจแกร่ง Turia Pitt ครับ ที่เธอนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งของความแข็งแกร่งที่มนุษย์เราสามารถจะมีได้ ความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเธอ ความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นจากการไม่ยอมแพ้ ความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นจากความรัก ขอให้เรื่องราวนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้คุณฟังทุกคน ในการใช้ชีวิตและรักชีวิตของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ พบกับเรื่องราวดีๆ ตอน 6 โมงเย็นแบบนี้ได้ทุกวันจันทร์ พุธ และวันเสาร์ครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ